รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ช่วง แม่กา โทกวาง ครับ ฝนกำลังมา งานก็กำลังเร่งนะครับ รอเซอร์เวย์ผู้รับเหมาอยู่นะครับ ก็อัปเดตครับ แม่กาโทกวางนะครับ รถไฟรางคู่ ก็ นี่แหละครับอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน สะพานไกลๆโน้นไอเกเดอร์นะครับ วางเป็นเสา วางบนเสานะครับ นี่แหละครับการทำงาน เร่งรีบ นะครับ เก็บภาพ เละนะครับฝน เร่งรีบฝนก็ไล่มาปูนรถปูนก็มาเข้าแถว นี่แหละครับรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ปูนมาแล้วนะครับหลบก่อนหลบก่อน ครับกำลังเท เสาอยู่ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ